อาจารย์ป้อมครับผม
น้องไหนเถอะ
โอเคครับผม
เอาคุณแม่สอบถามหน่อยครับ คุณแม่มีโชคกับอาจารย์ป้อม
ครับผม
ไม่มีโชคกับใบ
นี่เหรออาจารย์ป้อมเหรอครับต้นเป็นนี่
นี่ครับอาจารย์ป้อมนี่แหละครับผม
ครับคนใบ้เนี่ย
ใบเขาบอกเขาเขาเขาทำอย่างนี้
ครับผม อ่าอ่าอ่า
ครับผม
แล้วก็ที่เลขหกแล้วก็ที่เลขศูนย์ห้า
ครับ
อ่า
ถามหน่อยอีกหน่อยหนึ่งถามพอตื่นๆกันหน่อยได้จาก
คือ
ก็พอได้ กินข้าวกินปลากันแค่นั้น
โอ้พอได้ไปสื่อ
อ๋อ
แต่คือเราตั้งใจ
เนี่ยไปวัดไปว่า
คือเราตั้งใจแล้วอะ เรา พูดอธิษฐานในในใจยกมือไหว้
อ่า
ถ้าเราถูกเลขนี้จริงเนี่ยเราจะมาช่วยสร้างศาล
คุณแม่เดินทางมาจากทางไหนเนี่ย
อ๋อ
นครนายก
โอ้ไม่ใกล้ไม่ไกล แค่ข้ามรถ
โอ้โห
แม่
คืนวัน
โอ้โห
แม่เดินทางมาเต
ข้ามคืนมาเด็ด
มาโดยตรงเลยครับนครนายก
มาโดยตรงเลยแล้วก็ถามเขามาเรื่อยเลย
โอ้โห นักวัน มาจากนครนายกเดินทางมาที่นี่โดยตรงเลย
ถามเขามาตลอด ถามเขามาตลอดเลย
ครับสวัสดีท่านผู้ชม
แต่ไปพักรีสอร์ทอยู่ตรง
คุณแม่
ครับ
นู้นตรง
คุณแม่สวัสดีครับมาจากไหนนะ
นครนายกค่ะ
นครนายกนะครับอืมนะครับ
โอ้คุณแม่
เดี๋ยวบอกถามเขามาตลอดเลยนครนายก
นะครับ
โอ
อืม้
มาเจออาจารย์ป้อมด้วยคุณแม่ได้โชคไหมงวดที่แล้ว
เพิ่งได้งวดเนี้ย
เป็นได้งวดนี้
ได้เยอะไหมแม่
ก็พอดูใบเขา
โอ้โห
มาดูเขา
อ่า
แต่ใจเราน่ะ จะเขียนศูนย์หกห้า
อ่า
แต่มือมันดันไปเขียนหกศูนย์ห้า
อ่า
อ๋อไปเขียนตัวตรงด้วยทำไม
เออ
อ่า
โอ้โห
แต่เงินน่ะยังไม่ได้รับเลยนะ
อืม
เพราะพอรู้ว่าถูกปั๊บรีบมาเลย
อืม
มาตั้งเมื่
โอ้โ
อืม
อคืนเนี่ย
ห
ครับอืม
ดีใจกับคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรครับ
เพราะเรารู้ว่ามันไกล อุไร
คุณแม่อุไรจากนครนายก
อุไล ครับ
แม่อุไรนพตระกูล
นบตระกูล
อืม
มากันทั้งครอบครัวเลย
ครับผม
น้องชายหลานเนี่ยมากันหมด
โอ้โห
อืม
ถูกสามตัวตรงเลย
คุณแม่อุไรสามตัวตรง โอ้โห
สุดยอด
จากนครนายก
เป็น
วันนี้คุณแม่จะมาขอโชคกับศาลตะเซอะไรบ้างครับวันนี้จะมา
ก็ยังไม่ได้ขอแต่อยาก
อย่าโทรเข้ามาได้ไหมอย่าโทรเข้ามา
อยากจะช่วยสร้าง
อ๋อสร้างศาลสร้างศาล
สร้างศาล
นะครับ
อยากจะช่วยสร้างศาลกันค่ะ
อ่า
คืออยากรู้ว่าคนไหนที่ว่า
อ๋อนี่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 
ช่วยสร้างศาล
แม่หมูเลยครับแม่หมู
มานี่มานี่เดี๋ยวผมพามา
นะครับตรงนั้นแหละครับผมนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มากมายอะไรเพียงแต่ว่า
นะครับ
ตั้งใจแล้ว
อ่านะครับ
มาแล้ว
เป็นจะช่วยสร้างศาลนะครับท่านผู้ชมนะ
แม่คุณแม่อะไรจากนครนายก
จากแม่อุไรจากนครนายกครับผม
นะครับ ช่วยได้ ตามศรัทธาเลยคุณแม่ นะครับสาธุโอ้คุณแม่อุไรได้โชคสามตัวตรงๆนะครับโอ้เหลือเชื่อ
เหลือเชื่อคนลุก
นี่ช่วยสร้างศาลกันนะ เพราะตั้งใจแล้ว
ไกลมากก็มาถึงคุณแม่นี่
โอ้โห มาค้างคืนมาค้างรีสอร์ทกันนู่นคืนนึงแล้ว
อยู่อำเภออะไรนครนายกมา
อ่าคนทางเดียวกันพอกันครับ
ตัวจังหวัด ขายผลไม้ในตลาด
อำเภอจังหวัดนะครับผมนะ
ขายผลไม้ในตลาด
ครับ
อยู่ในตัวจังหวัดเลย
นครนายก
ครับผม
ดีใจกับคุณแม่
บอก
ดีใจ
ดีใจมาก
ดีใจด้วยนี่นี่ก็นี่ก็ดีใจ
มาก
ครับผม
ผมยัง
เขาโดนบันดาลให้เราเขียนผิดเอง
อืม
เขียนผิดกลายเป็นถูก
เออ
ก็นอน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 
สามตัวตรง
เขียนผิด
ก็เนี่ยนอนคุยกันแล้ว
คุยกันน่ะ นอนคุย
จะเขียน
อ๋อ
กันว่า
จะเล่นศูนย์หกห้า
ครับ
พี่เอ๊ไม่รู้เลยว่าโดนทั้งติ่งโต๊ด
โอ้โ
โอ้
เราบอกว่าโดน
ห
โห
โดนโต๊ดเขาบอกขอดูมาเปิดดู
อ๋อ ครับ
ตาทั้งติ่งทั้งโต๊ดเลย
เต็ง
อื
เอา
โอ้
ม
เขา
เต็มเต็ม
เขียนผิด
เต็มเต็ม
เลย
ไง
เลยนะครับ
หกศูนย์ห้า
ตามหลักเขาเขียนศูนย์หกห้าแต่นี่มันมาหกศูนย์ห้าเขาเขียน
คุณแม่ รบกวนดูช่วงที่คุณแม่ได้ยินสลากกินแบ่งออกหกศูนย์ห้า
ตามหลักเขาจะเขียนอะศูนย์หกห้า
หลบรถเลยครับผม
คุณแม่
รถมาครับผมอ่ะ
ร้องยังไง
ไม่ ยังไม่ไม่คิดว่าถูกไม่ใช่
ไม่เลย ไม่คิดไม่คิดว่า
ไม่คิดว่าถูกยังนิ่งอยู่
อ่า
อย่างนิ่งอยู่
ยังนิ่งอยู่คิดว่าได้แค่โต๊ด
พอรู้ปุ๊บเป็นยังไงบ้างคุณแม่
อ๋อ
โอ้โห
ก็ดี
เย้
ร้องกรี๊ดเลย
ลองกรีดคุณแม่ลองกรีดให้ดูหน่อยได้ไหม
ก็ดีใจ
ดีใจครับผม
นะครับเดี๋ยวนะครับพอดีเห็นรถเป็นออกไปก่อน
ช่วงนี้คนก็หลั่งไหลกันมาเยอะนะครับผมนะ
ได้แต่เราคือถูกน้อยถูกมากไม่ว่าขอจะขอให้ได้มา
คนก็ เอาพี่เข้าไปแล้วพี่เข้าไปแล้ว
ร้องกรี๊ดสั่นเลย
สมาธิไม่มีคนเยอะ
อ่า
คุณแม่ รบกวนกรีดให้ดูหน่อยได้ไหมถูกเยอะๆ
อ่ะ โอ้โห
โอ้โห อย่างนี้
ท่านี้คือ
บอกดังๆแม่แม่ขออีกสักรอบ
ไม่ได้คิดเลย
เอาอีกโอ้โห
ตบมือดังๆอย่างนี้แล้วบอกน้อง
โอ้โหหกศูนย์ห้า
บอกน้องโอ้โหอะไรเนี่ย
คุณแม่อุไรคุณแม่อุไร
ไม่ใช่ครับผมแม่แกตบยุงครับ
เข้าใจ
ดีใจ
ดีใจหลาย
ตอนแรกนะ
เหลือเชื่อ
เนี่ยผมเขาสั่นอย่างนี้เลยนะ
ตอน ตอนแรกนะ
เออ
สั่นแล้วตบโป๊ะเลย
ไม่ได้คิดว่าถูกเราถูกตรงที่ว่าถูกตอน
นะครับโอ้โ
เอา
ใจ
ห
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง
แต่ไม่ได้คิดว่าถูกตรง
โอ้สุดยอดเลยครับแม่อุไรเดินทางมาจากนครนายกนะครับท่านผู้ชมนะ
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห
จากนครนายกด้วย
สามตัวตรงๆหกศูนย์ห้า
สามตัวตรงหกศูนย์ห้าอาจารย์ป้อมอยู่ในคลิปนั่นแหละที่ผมบอก อยู่ในคลิปแมนอยู่ในคลิปนั่นแหละที่ผมบอกพี่หกศูนย์ห้าที่แกสี่ผู้เดียว แกสี่หกศูนย์ห้าตัวเดียวเลย ผู้แน่นอนดีแมน อาจารย์ป้อม มาป้าทิพย์
ค่ะ
ครับผม
ผมไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้ต้องอยู่กับคุณแม่อุไรอย่าง
ตอน
สอง
เอ่อ
เดียวเลย
ช่วงนี้ช่วงนี้ตัดกันกระจาย
มีแต่คนดวงเฮงล้วนๆแบบหนักๆไม่มีนะ
ถูกต้องครับผม
นี่หนักๆเลยก็เลยเรียกว่าหลักแสนขึ้นไปอ่ะ
เล็กๆน้อยๆมีแต่หนักๆหลักแสนขึ้น
ครับผม
รวยเป็นแสนคุณแม่อุไรรวยเป็นแสนวันนี้ได้มาทำบุญครับคุณพี่นะครับ
อ่า
เดินทางมาโดยตรงถามกี่ทอดแล้วครับที่เดินทางมา
ซึ่งเป็นแฟนของชายานะครับเจ้าของที่ก็ใจดีนะ
ไม่ครั้งเดียวครั้งแรก
ครั้งเดียวเลย
สละพื้นที่
นี่
สละ
สร้างสรรค์
บนด้วยปาก
พื้นที่
เซ
เปล่า
ให้สร้าง
อ๋อครับ
ขอให้ได้บุญหลายๆนะพี่นะ
เพราะติดตาม
บนด้วยปาก
ปาก
มาตั้งแต่เมื่อก่อน
เปล่า
เปล่าเลย
ที่นั่น
นี้เป็นจอม
แล้ว
นอนนอนนอนคุยกันน่ะ
ปลวก นะฮะเมื่อก่อนเป็นจอมปลวกแล้ว
ปากเปล่า
แล้วคุณแม่ดูจากคลิปไหนครับ
เขาก็ ทุบจอมปลวกเราทิ้งไปทีนึงละ
คิดจากเอ่อ ไม่รู้กันนึกแล้วเราก็เปิด
อ่ะคุณแม่ครับเดี๋ยว
ติดตามมาดูมา
จากเน็ต
ถามคุณแม่ดิ
เรื่อยมา
จากเน็ตน่ะ
อ่ะ ไม่ไม่
ตอนนี้
คุณแม่ครับ
ตอนนี้ไม่รู้จะถามใครไปหมดจะดีใจ
ดูจากคลิปไหนครับผม
คลิปที่ คนใบ้
ไปเป็นกลาง
คนไป
อ๋อ
คืนไหม
มากลางคืน
กลางคืนไหม
กลางคืน
ถ้าเป็นที่
นี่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 
อ้าวถ้าเป็นกลางคืนเป็นคลิปผม
ให้ตังค์
กลางคืนน่ะ
อ่ากลางคืน
โอ
คนใบ้เขานอนหลับ
้
คนคนคนใบ้เขานอนนอนแล้วก็
แล้วบอกเขาฝัน
อ่า
ฝันเขียนหนึ่ง
เขาฝันเขาชี้
อ่าอ่า
หก
เลขหก
หกศูนย์ห้า
ทีแรกหกห้าศูนย์ห้า
อ่าอ่าใช่ใช่ นี่นี่นี่
นี่ของคุณเหรอ
ที่คนนั่งที่
ใช่
อ๋อ
มาจากคลิปผมเลย
คนนั่งมีสองคนใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
ใช่
เอาคลิปกลางคืนมาจากผมมาเลย
ก็นี่ไง เนี่ยกับอา
แมน
เออ
กลางคืนเนี่ย
คลิปกลางคืน
นั่งนอนกัน
ที่แกชี้เป็นหกศูนย์ห้า
ใช่ใช่ใช่
เออ
เออ
ใช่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 
มาเต็มเต็มเลย
หนึ่งหกศูนย์ห้า
อ่าถูกต้องถูกต้องแกบอกว่าหนึ่งหกตัวนี้นะแล้ว
ค่ะ
ใช่
เออ
ก็ถึงห้านี้แล้วก็
แล้ว
หกแล้วก็กินมาศูนย์แล้วก็กินมาห้า
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่
ตรงตรงเลยครับผมอีหลี
ใช่ โอ้
ค่ะวันนั้นมาสองคนเนี่ยกับหนุ่ม
มันนั่นมากับประทิป
อ๋อ
วันนั้นมากับมามา
อาร์มป้าป้า
อ๋อนี่เหรอ
มากับสองคนแล้วมาเจอเนี่ยเออมาเจอ
ช่องป้าทิพย์
เนี่ยนั่นแหละ
กันพอดี
Channel ค่ะมามากับหนุ่มอาร์ม
เนี่ยถ้าถามอย่างนี้ถูกแล้ว
โอ้โหท่านผู้ชม
ตอนกลางคืนน่ะมาเจอ
ดูจากคลิปทางเราเลย
ค่ะ
รวมช็อตคนดวงเฮงทั้งวัน
ทั้งวัน
คนละแสนคนละแสนคนละแสน
โอ้
วันนี้หมดมือ
กว่า
ค่ะ
มือ
หมดมือแน่
ค่ะ
อยู่อยู่นี่สิ
โอ้ดีใจกับคุณแม่
อยู่นี่
มาสองคนน่ะเสื้อสีขาวอ่ะ
อุไรโอ้คุณแม่ผมก็
เออ
ไม่รู้จะพูดยัง
อ๋อ
นะครับ
อธิบายยังไงดีใจ
ก็พอดีน้องชายไปด้วยไปแต่งงานที่อรัญมา
ค่ะ
อะไรกลับมากลับมาก็
อ๋อ
แต่งลูกชายก็ที่อรัญ
แล้วกลับมานอนคุยกัน
ครับ
แล้วก็นอนคุยกัน
เนี่ยเนี่ย
ค่ะ
อืมนะครับมาจากคลิปกลางคืนนะครับที่
ค่ะ
ที่
ไป
จากที่
กลางคืน
ที่มาขอกันหกศูนย์ห้าที่กับ
กลางคืน
ค่ะ
อาทิตย์อะนะครับอาจารย์
ค่ะค่ะ
ได้ไปจริงๆ
ป้อมให้เต็มเต็ม
มากับหนุ่ม
ตรงๆ
ตรงตรง
อาร์มค่ะ
ตรงๆเลย
ตรงตรง
ค่ะ
เขาจับมือเขียนเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
เขาจับมือเขียนเลยป้าใจจะ
นี่นี่ก็จะเขียนศูนย์หกห้าแต่มือเขาจับ หกศูนย์
ใช่จับ
ศูนย์โอ้โห
ห้าเลย
ใช่
โห
ชี้เลยอ่ะ
แสดงว่าคุณแม่นี่
ก็ยังบอกว่าใบ
อ่า
มีโชคกับตาซี
ใบเอ้ยขอให้แม่ถูกด้วยนะตอนตอนที่เรา
ครับ
ดูเขานะเราก็ยกมือท่วมหัวใบเอ้ยขอให้แม่ถูกด้วยนะ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวจะตังค์ให้กินขนม
ครับโอ้
ค่ะ
แล้วก็บอกงี้
โหแล้วก็สมหวังในปรารถนาด้วยซ้ำ
โอ้สมหวังเลย
นะครับ
โอ้แม่
อืม
ขนาดเขาให้
แต่ก็ตอนแรกไม่ตื่นเต้นหรอก
กระดาษ
ครับ
พอรู้รู้ว่าโดนโต๊ดแต่มาดูที่ไหนได้อ้าว
ที่เขาให้ไปน่ะวันนั้นให้ไปเลยอยู่ใน
เป็นตัวตรงนี่นะ
มันตัวตรงนี้
กระเป๋าอยู่นะคะ
โอ้โห
มันมันสุดยอด
ทางปั๊บเลย
กับศูนย์ห้าน่ะอยู่ใน
โอ้
โอ้โห
กระเป๋าเลย
ผมบอกตัวตรง
สุดยอด
ค่ะ
นี่ท้าขนลุกเลยนะ
มันสะใจไปหมดเลยคน
โอ้โ
โอ้โห
ได้โชคเนี่ย
ห
เออ
พูดอะไรมันก็มีความสุขไปหมด
ขนลุกและสวอย
ตกใจเลยนะตกใจบอกว่า
ค่ะค่ะ
ขนลุกและสวอย
ตัวตรงอ่ะโอ้โห
เขาบอกตัวตรงแล้วขนลุกและสวอย
วันนี้เป็นวันที่มีความสุขกันทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
อากาศก็ดีเป็นใจแล้วนะวันนี้
ที่คนได้ มีโชคมีลาภ
ตามกับป้า
อากาศดี
นะครับผมนะ
ทิพย์มา
ลมเย็นดีแดดร่มลมตก
อ่า
ค่ะ
มีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะครับที่หลักกิโล
ไปเมื่อกี้เนี่ยคนยังไม่ถามจะมาตลอดเลย มาไม่ถูก
แม่ แม่ตั้งใจมาแล้วยังไงก็ต้องมาถึงแน่นอน
ก็ใช่ก็
มาถึงแน่นอนก็เรียกว่า
นี่ ถามแล้วถามอีกบนบานศาลกล่าวขอให้ไปให้ถึงทีเถอะขอให้ไปให้ถูกทีเถอะ
ไม่ ค่ะ โอ้
อ่า
ถามเขามาตลอดเลยเหมือนกันนี่ก็
ค่ะ
ครับสุดยอดครับผม
ค่ะสุดยอด
เดี๋ยวจะดูจะดูคลิปกลางคืนที่บอกว่าหก
เพราะตั้งใจมา
ค่ะ
ศูนย์ห้าเต็มเต็ม สุดยอดครับผมอ่านะครับ
ก็คิดว่า
ค่ะ
วันวันนี้
โดนกันมันไปนะใครดูคลิปเนี่ย
ครับ ครับ
วันนี้คุณแม่จะมาขอโชค
เห็นเห็นคนเม้นมามาเยอะเลย
ใช่มันทั้งล่างมาข้างบนเลยหนึ่ง
กับ อาจารย์ป้อมอาจารย์ใบอีกไหม
ใช่
หนึ่งหกข้างล่าง
หรือว่าจะมาขอเซียมซี
ครับ
ศูนย์ห้าข้างบนแล้วก็
ใช่
ยังไม่รู้เลย
สามตัวตรงอีกนะฮะ
ยังไม่รู้เลย
ครับผม
แต่ขอให้มาทำบุญให้แล้ว
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยนะครับ
อ๋อ
ขอให้อาจารย์ป้อม
ดีใจกับท่านผู้ชมด้วยนะครับช่วงช่วงนี้
ให้เงินอาจารย์ป้อมไป
เป็น
คุณแม่
กินขนม
กระแสมากๆนะครับที่หลักกิโลเฮียนนะครับเพราะว่า
อุไรจากนครนายก ค่ะ
โดยหลักแล้วคุณแม่มา
ผู้คนเข้า ลังเข้ามากันเยอะ
มากับคุณพ่อ
หลักๆเลยก็คืออยากมาร่วมทำบุญสร้างศาล
อยากมา อยากมาร่วมทำบุญ
แล้วก็เอาเงินมาให้อาจารย์ป้อมกินขนม
อ่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็คุณแม่จะขออะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
เดี๋ยวเขามาดูกันอีกทีนึง
ก่อนจะกลับอีก
ค่ะ
ครับผม
อ่า
ทีหนึ่งอ่ะโอเคนะครับ
ครับผม
ไป
ท่านผู้ชมเดี๋ยว
โอเคครับ
ค่อยมาลุ้นกับคุณแม่อุไรจาก
ค่อยมารู้กันครับผมนะครับ
ต่อ
นครนายก
จากนครนายกครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
ป้าอุไร
นะครับท่านผู้ชมคนหลังไหลกันมายาวเลยนะครับช่วงนี้นะครับ
ขออะไรบอกเลยนะ
หลั่งไหลกันมาเยอะเยอะมากๆนะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะ
เลย
โอ
เพราะเราเราจะเขียนอีกตัวหนึ่งแต่เขาจับมือเราเขียนอีกตัวหนึ่ง
้ นี่ครับ
เนี่ย
ดีใจเนาะมีความสุขทั้งคู่เลยเนาะ
พูดพูดกันกับน้องแล้วว่า
มีความสุข
เป็นภาพประทับใจเลย
จะเล่นหกศูนย์จะเล่น
ครับประทับใจมาก
ศูนย์หกห้า
นะ โอ้
แต่เขาจับมือเราเขียนเหมือนเหมือนเขาจับมือเราเขียน
อ๋อ
หกศูนย์ห้าเลย
ครับ
เต็มเต็ม
ก็ยังบอกว่า
อือหือชื่นมื่นกันจริงๆนะครับผมท่านผู้ชมนะ อ่า
คือคุณแม่นี่เป็นคนธรรมะธรรมโมนะไม่ลืมที่จะตอบแทนบุญ
ครับ
ไม่ลืมไม่ลืม
คุณอาจารย์ป้อมไม่ลืมไกลแค่ไหนก็มา
เพราะเราคิดไว้ยังไงแล้วเราคิดไว้ยังไงเราต้องมาอย่างนั้น
ต้องทำอย่างนั้น
ครับผมอือ
นะ
ขอให้ได้ดังใจได้โชค
หือครับ
จะทำน้อยทำมากไม่ว่าขอให้เราได้มาขอให้เราได้
ครับผม
ครับ
อืม
โอ้โหดีใจกับคุณแม่อุไรจากนครนายก
ครับ ครับผมไปเดี๋ยวมาดูกันครับผมกับคุณแม่อุไรนะครับผมนะ
นะครับเดินทางมาไกลได้ ได้มากอดพบปะกับอาจารย์ป้อมแล้วดีใจเนาะคุณแม่เนาะ
อ่า โอ้โหท่านผู้ชมดีใจมากๆนะครับท่านผู้ชม
มีโชคร่วมกัน อ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูอาจารย์โอ้ตอบผิด
นะครับอ่ามาดูคุณแม่อุไรนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ
มาดูคุณแม่อุไรนะครับว่าคุณแม่อุไรจะขออะไร
แมน
นะครับในงวดนี้
แม่นนะ
แม่นจริง
แม่นจริงนะครับ
ไม่แน่นะท่านผู้ชม
เขาคงจะไปจับมือเราเขียน
คุณแม่อุไรอาจจะฝากโชคก่อนกลับ
เพราะเรา
สามตัวตรง
อีกตัวหนึ่งเราคิดว่า
นี่แหละคือปัญหานะครับผม
ๆนะครับเดี๋ยวมาดูกัน
จะซื้ออีกตัวหนึ่ง
โอเค
นะครับกับคุณแม่อุไร
ดันไปเขียนอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
มือพาไป
อืม นะครับ
สามตัวเลยเนาะ
นี่ผู้คนก็มาเยอะนะครับเดี๋ยวดู
เราแต่ง
ต่อจากแม่อุไรนะครับผมท่านผู้ชมนะ
ตั้งใจเขียน
นี่บรรยากาศนะครับ
ห้า
กับที่
พาไปเป็น
อ่าหลักกิโลเฮียนนะครับผมท่านผู้ชมนะคนก็หลั่งไหลกันมาเยอะนะครับท่านผู้ชมนะ อ่านะครับผม อ่าแม่สถาพรก็จะได้จัดเดี๋ยวค่อยดูแม่สถาพรนะครับ
สู่จังหวัดสุรินทร์
ป้ายเขาก็ นอน นอนอยู่ใต้ต้นกล้วยแล้วก็เขียน
ครับ
แล้วก็ก็มีตัวเลขขึ้นมาหนึ่งหกศูนย์ห้า
ครับ
ก็คุยกับพี่รายพี่ขาวก็บอกเดี๋ยวซื้อศูนย์หกห้าแล้วกัน เอ่อพอทำไปทำมามือ
มือหลั่นมือลุ่นมือพาไป
มือหลัน มือมือก็จับขาเขียนอ่ะหกศูนย์ห้า
เหมือนกับจะให้สามตัวตรง
ใช่ใช่ใช่
อ้าวมาลุ้นกัน
เขากลับเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขาเขียนผิดด้วยนะ
ครับยังไม่รู้ตัวเอง
ไม่รู้
ยัง
ว่าเขียนผิด
เขา
ไม่รู้ตัวว่าเขียนผิดด้วยซ้ำ
ไม่รู้ว่าเขียนผิดด้วยนะว่าเป็น
และไม่รู้ว่าถูกด้วย
ใช่รู้ว่าถูก
ขอบคุณนะ
โต๊ด
โต๊ดแต่ไม่รู้ว่าถูกสามตัวตรง
เขียนส่วนตัว
ใช่ใช่
เขียนให้ส่วนตัว
อ้าว
เออพอ
เขียนให้ส่วนตัว
อาจารย์ป้อมเขียนให้
พอมาเปิดดูมันโอ้โห
อ๋อ
ส่วน
เต็มเลย
เขียนให้เลขส่วน
อาจารย์ป้อมเขียนให้ส่วนตัว
คุณลุก
คุณแม่
ร้องกรี๊ดเลย
อ่านะครับ
ทำไงเราจะได้
ลืมลืมเลย
ไม่เป็นไรคืออาจารย์ป้อมไม่อยากให้ดู
ลืมอยู่นั่งกันเนี่ยสั่นหนึ่งไรพี่สาวเนี่ยสั่นเลยเอามือ
แต่ว่าคุณแม่จะให้ดูอีกทีไหมก็ไม่รู้นะ
ปังปังปังเลย
แม่ก็ยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวก่อนนะ
ได้เดี๋ยวให้คุณแม่ไหว้ก่อนคุณแม่อะไรไหว้ก่อนแล้วจะเปิดให้ดูเพราะว่าอาจารย์ป้อมเขียนใส่กระดาษขาวๆมา
ตัวไหนแบบไหน
ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ซ่อนไว้ในกระเป๋าแล้วแต่ยังไม่รู้
อ่า
ยังไม่รู้เลยเขาซ่อนไว้เนี่ย
ถ้าคุณแม่คุณแม่เป็นคนใจดีอยู่แล้วจะต้องมอบโชคต่ออยู่แล้ว
ครับ
เลขรับอาจารย์ป้อม
<laughs>
เลขลับ
เลขลับอาจารย์ต้อม
โอ้โห เลขลับจริงๆ คือให้คุณแม่ก่อน แต่ว่าคุณแม่จะให้ต่อไม่ต่ออยู่ที่คุณแม่แล้วล่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ ไหว้ก่อนแล้วกันอ่ะไม่รบกวนคุณแม่
ครับผม โอเคครับ
อ่า
แม่ไหว้ก่อนเนาะ
นะ นะครับ วันนี้มาดูคุณแม่อะไรนะครับ จะเปิดเลขลับให้ดู
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ป้อมนะครับ อาจารย์ใบเขียนเลขลับให้คุณแม่อุไรแล้ว แต่ว่าคุณแม่อุไร
นี่นะครับ การแบบดับทูบแป๊บเดียวเลยครับ
โอ้โห
ครั้งเดียวเลย
ไม่ได้ดูช็อตเด็ดเลย
ช็อตเด็ดเมื่อกี้การดับทูบ
โอ้โห
เราต้องเบี่ยงครั้งเดียวปุ๊บดับเลยนะครับ
โอ้โหสุดยอด
ผมนะ ครับผม
นะครับ หลังจากที่คุณแม่อุไรนะครับจุดเลขธูปไหว้บอกกล่าวสารตาเซแล้ว
แล้วก็สอง นั่นไงสองศูนย์เจ็ดเก้ายังไม่ออก
มาดูกันว่าคุณแม่จะเปิดเลขลับให้ดูไหม นะครับวันนี้คุณแม่ใจบุญอยู่แล้วมอบแน่นอน
ไอ้หนัง
พอดีเลยเนาะเจ้าเนาะ
สาธุลูกได้มาสมดังใจแล้วที่ลูกได้พูดเอาไว้ ลูกจะทำบุญแล้วก็มาให้ขนมข้าวกันใน ขอจงคุ้มครองลูกไปเดินทางปลอดภัยขอให้ลูกมีโชคมีลาภตลอดไป
นะครับอ่ะ คุณแม่อุไรนะครับ ได้บอกกล่าวนะครับสารตะเซแล้วท่านรับรู้แล้วนะครับ สังเกต
อันนี้ต้องจุดด้วยไหม
จุดเลยครับแม่คุณแม่ครับผม
อ่ะ นะครับ อ๋อคุณแม่จุดเลขทูปด้วย
โอเค
นะครับ ไม่มาเปล่านะครับ
ไม่มาเปล่าแม่จะจุดด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ
มาดูเลขทูปคุณแม่อุไรนะครับ จากนครนายก คนดวงเฮงนะครับ ตรงๆ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้าพูดแล้วพูดอีก
ตรงๆท่านผู้ชม
ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืม
นี่เขาเนี่ยอร่อย
นะครับ ได้ไปตรงๆเต็มๆนะครับ คุณแม่อุไรนะครับ จากนครนายกคนดวงเฮง มาดูเลขทูบนะครับ ว่าวันนี้คุณแม่จะจุด ขอโชคได้เลขตัวไหนนะครับ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะครับ อาจารย์ใบ้หรืออาจารย์ป้อม เขียนเลขลับให้คุณแม่แล้ว
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน
เอาใส่ในกระเป๋าแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกัน
อยู่ที่ว่าคุณแม่ไล่จะบอกเขาบอก
สิเปิดให้เบิ้งบ่
แต่ว่าคุณแม่อะไรเป็นคนใจบุญสุนทานอยู่แล้วท่านจะต้องบอกแน่นอน
ครับผม
นะครับ ได้ไปสามตัวตรงๆนะครับ กับ คุณแม่อุไรนะครับ จากนครนายก
เดี๋ยวถ้าถูกมากก็นี้จะมาเยอะกว่านี้
มาเยอะกว่านี้นะแม่
เยอะกว่านี้ <laughs> ครับผม
โอ้ยผมจะรอนะครับ คุณแม่
ขาก็ไม่ดีเนี่ย
ขายก็ไม่ดีครับผม
แต่ดวงดี
แม่
ถามไม่ดีไม่เป็นไรขอให้ดวงดี
ขอให้ดวงดีครับผม
ดวงดี
คุณแม่ขอ
นะครับ
ขอเปิดเลขลับหน่อยได้ไหมทุกคนรอ
เพียวแม่เพียว
ทุกคนรอคอยนะครับผมนะรอคอยอยู่ว่า
เราคอยเลขลับ
เดี๋ยวดูเลขทูปก่อนกันแล้วกันนะ
เอาได้ได้โอเค
ดูได้ทุกกันโอเค
คุณแม่รับปากแล้ว
รับปากแล้วนะครับผมนะอ่า
คุณแม่จะเปิดเลขลับให้ดูนะครับ
ครับผม
คุณแม่บอกว่าดูเลขทูปก่อน
แล้วค่อยเปิดเลขลับ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยเปิดเลขลับ
แดงนี่แล้วติ่ง
ได้ครับผม
อาจารย์ไม่เขียนให้คือส่วนตัวเลย
เอาบอก
นะครับ ส่วนตัว เอ้าเลขทูปแม่จุดตรงไหน
จุดตรงนี้ครับผม
นี่ตัวแดงนี่ตัวแดง
จุดแดง
อันนี้อันนี้ตัวแดงอันนี้
อ๋อตัวแดงโอเคนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวมาดูหลังจากดูเลขทูป ของคุณแม่อุไรแล้วมาดูเลขลับ
เดี๋ยวมาดูเลขลับคุณแม่นะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับผมนะ
แม่อุไรนะครับวันนี้จะปล่อยให้ดูแน่นอน
กะว่าไปครั้งนี้จะได้โชคกลับไปเลยครับผมนะ ได้จะได้แน่นอน
ก็หวังอยู่ก็หวังอยู่แน่นอนนะครับ
ต้องบอก
ตั้งใจมา
ตาตาจันตาเซยังมีเลยว่าต้องได้กลับแน่นอน
เอาหนุ่มอามามามา
แม่งยังอีกแล้วที่นี่
แม่จะเปิดแล้วเลขลับ
โอ้ยนว่ากันพูด
อาจารย์ป้อมเขียนให้
อืม
อ้าวช็อตเด็ดเลยนะครับ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
งวดที่แล้วได้ไปสามตัวตรง
จุ่มหัวเลยนะครับพยายามจุ่มหัวกันเลยนะ
อ้าว
เอาละครับตัวไหนล่ะตัวไหนล่ะ
ครับจุ่มหัวนะ
มันใหม่อ่ะ
ทำไมทำไมตัวน้อย
อ้าว พี่ข้างหลังดูแม่ข้างหลังข้างหน้า
อย่างอย่าง เออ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 ปิ้นปิ้นให้ดูหน่อยครับปิ้นปิ้น
เอาเอาหันมาทางนี้เนี่ย
เอาเดี๋ยวประกาศเลยนะครับประกาศเลย
ประกาศเลยก็ได้
เอามองแหงๆ
อ่า เก้าสี่เก้ากับแปดหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองครับผม
ค่ะเก้าสี่เก้าแปดหนึ่ง
เก้าสี่เก้าแปดหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสอง
เขียนถูกดำไหมล่ะดูถูกดำไหมไม่ใช่
เอ้า
โอ้ย ฟังเนี่ย
ไอ้ผู้อ่านประกาศยากดี
โอ้ยประกาศไปเมื่อกี้นะครับยกเลิกเด้อ
เลขลับอาจารย์
ยกเลิกยกเลิก
ยกเลิกยกเลิก
ของคุณแม่อุไร
แปดหนึ่งสองกับแปดสองกับหนึ่งแปดครับ
สอง
อ่า
กับ
เมื่อกี้คอนเซนต์เอ่อ
โอ้
กับแปดสองกับหนึ่งแปดค่ะ
คอน คอนเซนต์
อย่าพลาดนะครับอย่าพลาด
แปดหนึ่งสอง
โอ้
แปดสองหนึ่งแปดค่ะ
โอ้ยประกาศอย่างนี้นะครับเมื่อกี้
อยากอายเลยดิ
อยากอายแท้เนาะ
เดี๋ยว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 ท่านผู้ชม
เดี๋ยว คุณแม่อุไร เดี๋ยวนะครับคุณแม่โอ้ผมกับเขาว่า
ดู เดี๋ยวผู้ชมเว้ยเดี๋ยวผมขอเดียกล้องกันแล้วกัน
เอ้า
ใบ
ขอเดียกล้องกันแล้วกัน
ใบ
คุณแม่อุไรโชว์แล้วครับ
โอ้ยนอนท่านผู้ชมเนาะโอ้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 ชุลมุนกันหมดเลย
เดี๋ยวนะครับแต่ยังไม่ได้ดูยังไม่ชัดเจน
อ่าเมื่อกี้
เดี๋ยวนะครับ
เห็นเขียนตัวใหญ่
คุณแม่ ฟังนี้หน่อยคุณแม่
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแปดหนึ่งสองแปดสองหนึ่งแปดค่ะ
อ่า อ๋อ อันนี้
ค่ะ
ตัวเดียวกันด้วย
สองกับ
แปดหนึ่งสองกับแปดสองกับหนึ่งแปดครับผม
คุณแม่อุไรโชว์แล้วแปดหนึ่งสองแปดสองกับ หนึ่งหนึ่งอย่างอ่ะหนึ่งแปด
ค่ะ
โอเคครับผม
นะครับคุณแม่อุไรโชว์แล้ว
แม่หันมาทางนี้หน่อย
อ่า
ทีนี้ซื้อเยอะเลยเนี่ย
โอ้โห
มั่นใจเลยใช่ไหม
คุณแม่มีทุนแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
ใช่มีทุนแล้วไม่
อ่า
เต็มเต็ม
กลัวทีนี้ซื้อเยอะเลย
เท่านผู้ชม
โอ้โหคอยดู
อย่างน้อยตัวละพันสองพัน
คุณแม่ ฝากเบอร์โทรหน่อยเผื่อได้
ตัวละสองพัน
เอฟ ซี ติดต่อ
ศูนย์หกสอง แปดสามหก
ครับ
สองสองหนึ่งเก้า
คุณแม่อุไรจากนครนายก โอเคเดี๋ยวจะติดต่อไปหาแม่ถ้าเลขตัวนี้มานะ
ครับ
เข้าหวยรัฐบาลไทยนะสลากกินแบ่งนะจะโทรหาแม่ว่าแม่จะมาวันไหนเราค่อยมาตามกันแต่วันนี้ได้ไปแล้วแปดหนึ่งสองแปดสองหนึ่งแปด นะครับกับคุณแม่อุไรโอ้โหชัดเจนนครนายกเนาะ
หนึ่งเก้าไปแล้วหนึ่งเก้าหกด้วยกันออกไปแล้ว
นะครับ
โอเคครับผม
โอเค
เดี๋ยวมาดูเลขทูปกัน
เขาอุตส่าห์
นะครับเดี๋ยวมาดูเลขทูปกัน
เดี๋ยวเลขทูป
ใส่กระเป๋าเรา
นะครับท่านผู้ชม เลขทูปกับ คุณแม่อะไรนะครับเดี๋ยวมาดูครับผม รัก
ชี้ให้หน่อยได้ไหม
รัก
สองเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้านี่รักไหม
มีมีที่เดินไปอยู่แม่แม่รบกวน
ก็คือ ที่แม่ชอบคือชอบศูนย์เจ็ดเก้า
รบกวนชี้ให้หน่อยแม่
ศูนย์เจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้านี่รักมาก
รักมาก รักมาก
ทำบุญให้ เอฟ ซี แม่รบกวนไปชี้หน่อยไป มาแม่ชี้เลยแม่รักตัวนี้นี่
คน
ที่ตรงไหน
เดินเดินเดินมามา
ไม่รู้มันมันมีศูนย์เจ็ดเก้าดิ
ไม่เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันไม่มา
แม่นี่นี่ศูนย์เจ็ดเก้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ให้แม่
ฮะ
confirm ดู
เออ
คือแม่ชอบเลยศูนย์เจ็ดเก้า
แต่เรา เราชอบเลยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วชอบเลย
แต่ พูดง่ายๆชอบเลยคือศูนย์เจ็ดเก้ารักมากมาก
ทั้งสองตัวเลยทั้งสองทั้งศูนย์
อ๋อ นะครับ
เห็นแล้วชอบเลยน้ำตาร่วงเลย
ครับผม อ๋อ
บอกตรงเลย
นะครับ
แล้วมันยังไงอ่ะพอเห็นตัวนี้แล้วขนลุก
อืม
พอเห็นตัวนี้แล้วขนลุกเลย
ครับ สุดยอดครับผม นะครับ
พิจารณานะคะ
เดี๋ยวมาดูเลขทูปครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขทูปนะครับ ของ อ่า คุณแม่นะครับ ผมนะ อ่า คุณแม่อุไรนะครับ สี่ศูนย์เก้าแต่ดูไปดูมาดูเป็นเป็นสี่แปดนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะ โอเคครับผมตามนั้นครับผม นะครับอ่ะโอเคครับผมนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ผมนะก็กับแม่อุไรนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเฮงๆเลยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม